มื้อนี้พี่น้อง เดินทางเข้าอุดรไปตามทางนี่แหละเก็บหลักกิโลไปนำเนาะค่ะเนาะยินดีต้อนรับนะคะ ยินดีต้อนรับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านทุกคนนะคะบ่าวหนวดกับไปนำกัน เดินทางเก็บหลักกิโลไปเรื่อยๆนะคะ อ๋อก็เป็นแนวนี้นะไปเรื่อยๆจ้า ไปเรื่อยๆเอาอุดร แดดส่อง ย้อนแสง ย้อนแสง แดดส่อง คุณเอ ยินดีต้อนรับคุณเอด้วยนะคะ มาแล้วคุณเอ ขอบคุณหลายๆนะคะ คุณเอ หัวอีกแล้วเจ้ามาล่อข่อยหัวอีกแล้ว ขอบคุณมากมายนะคะ คุณเอ ยินดีต้อนรับด้วยค่ะ ออกนอกบ้านแล้วมือนี้ไอ้หนึ่งไอ้หนึ่งไอ้หนวดพาข่อยไปอันอุดรมื้อนี้นะเออ ไปว่าซั่นข่อยจะพาเจ้าไปเก็บหลักกิโลว่าซั่นเดินทางว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะอ่าไอ้หนวด เบิ่งไอ้หนวดแน่ว่าซั่นโหมาถามเบิ่งไอ้หนวดบัดนี้เอ้าเบิ่งก็เบิ่งว่าเอาเห็นอุ๊ย <laughs> อันนี้ไอ้หนวดน่ะเห็นวะอันนี้ข่อย ไปนำกันหลายคนอยู่ให้เบิ่งสองคนนี่ล่ะ ไอ้หนวดไอ้หนวด <laughs> เดี๋ยวเอากล้องหลังดีกว่านี่บ่าวหนวดคนรอนะคะ มาแล้วอย่าลืมกดไลค์นะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ เออ กินกาแฟ <laughs> กิน กินอันอันเลยคุณเอคอยกินแล้ว อันหมูหวานแม่อ่อนมาสั่นอ่า วันนี้แม่อ่อนไปเอ่อไปสนามบินอุดรค่ะปาดว่าสั่นนั่นลืมกดว่าสั่นอย่านะไอ้หนึ่งข่อยรู้แล้วว่าเจ้ามักลืมกด คุณเอกดหรือยังคะคุณเอ อย่าลืมกดเถอะข่อยเด้อ อืม ขอบคุณหลาย ๆ นะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เดินทางเก็บหลักกิโลว่าซั่นสาวอ่อนว่าซั่นมื้อนี้ข่อยสิพาเจ้าไปว่าซั่นอันบ่าวหนวดเพิ่นว่าเนาะบ่าวหนวดคนรอว่าหมูหวานหมูหวานอ่าทักทายน้องหมูหวานนะคะ เออ ขอบคุณหลายๆขอบคุณนะคะ ย้อนแสงแน่ก็สร้างถอนอเบิ่งเอา <laughs> หมูหวานเลิฟสองเด้อแม่ว่าซั่นขอบคุณหลายๆขอบคุณมากมายนะคะ ลูก อ่า เดินทางปลอดภัยครับว่าซั่นเออเพิ่นขับบ่ไหวดอกอ่าบ่าวหนวดเพิ่นขับรถบ่ไหวเพิ่นใจเย็น ใจร้อนแต่อันสาวอ่อนนี่ล่ะไอ้หนึ่งไอ้หนึ่งจะเป็นจั่งใด <laughs> จะเป็นจั่งใดคุยได้เด้อทั้งนั้นน่ะบ่แม่นคุยบ่ได้เด้อ <laughs> เสือเย็น พี่เสือเย็นคนหล่อก็มานะคะ สวัสดีค่ะคุณเสือเย็น ขอบคุณหลายๆนะคะอ่าไปไหนกันเหรอวะสั่นเข้าอุดรค่ะอ่าเข้าอุดรเดินทางปลอดภัยนะจากลูกหมูหวานนะคะอ้าปากจ้างปางมานำเนาะเสือเย็นกับสู้ๆนะครับวะสั่นหัวใจกอดกอดโอ้หัวใจบวกบวกวะสั่นค่ะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ คุณพี่เสือเย็นคนหล่อนะคะ ไอ้หนึ่งเจ้าอ้าปากจางปางมาเฮ็ดหยังเออ <laughs> สัญลักษณ์ขอบคุณหลายๆพี่เสือเย็น อ่า สวัสดีค่ะวาสัน
รถอิหยังมันเป็นแซงซ้ายแซงขวา
เออ บ่แซงละ
บ่แม่นรถเขาแหม
โอ้เพิ่นสิแซงซ้ายเห็นไหมเบิ่ง
บ่มันมีสองคันเทิงแซงซ้ายเทิงแซงขวาซั้นดอก
หมูหวานหมูหวานว่าซั่นอ่าจากพี่เสือเย็นคนหล่อของเรานะคะ เออไปตามทางนี่ล่ะไปตามทางนี่ล่ะว่าซั่นเก็บหลักกิโลว่าซั่นเจ้าคือเก็บยากเก็บช้าแต่ว่าซั่นข้อยจะพาเจ้าไปว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะอุ๊ยนี่นะบ่ได้คุณเสือเย็นจากอ้ายหนึ่งกันยานะคะ เอ้า เจ้าเปลี่ยนมาเป็นหนึ่งอีกบ่ที่เนี่ยวังหันคือสุ เจ้าไปเจ้าไปซื้อสุน่ะมันบ่แม่นซื้อหนึ่งกันยานี่แหละถูกต้องแล้ว อืม เบิ่งข่อย อันพ่อบ่าวหนวดเหนื่อยพักให้แม่อ่อนขับบ้างว่าซั่นอุ๊ย อันแม่แม่อ่อนน่ะขับได้อยู่แต่ว่าไอ้ตาบ่ดีลูกบ่เดี๋ยวนี้บ่กล้าเลยขับขับหลายปีแล้วหาจังมาพักปีนี้ล่ะ ตาบ่ค่อยดีนะลูกหมูหวานก็เลยก็เลยบ่บ่ขับ <laughs> เพิ่นบ่ให้ขับดอก อันข่อยไล่มาสิบสิบมื้อกิโลขึ้นห้ากิโลค้านแล้วซะเอาคือสิขึ้นหน่อยแท้หนึ่ง เจ้าไล่พร้อมข่อยบ่แม่นติโอ้บ่แม่นของข่อยได้สิบเท่าใดมื้อแล้ววะของข่อยไล่สิ้นเดือนมาไล่สิ้นเดือนมาของข่อยก็ได้เท่าใดห้าร้อยกว่าบาทแล้วเด้ล่ะของข่อยนะโอ้ห้ากิโลก็คร้านตัวเนาะไผสิบ่คร้านคันว่าจั่งซั้นน่ะอู้โอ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 ้หมู่บ้านก็สู้ๆเด้อว่าซั่นขอบใจหลายๆลูก อันข่อยไล่หมดมื้อหมดคืนโอ้ยข่อยยังบ่ทันได้ไล่ปานนั้นข่อยไล่มื้อละอันชั่วโมงสองชั่วโมงหนึ่งอ่าคุณเอเจ้าหัวล้อข่อยมีแต่หัวล่ะเจ้าเจ้ากินกาแฟ อันมีแค่ห้าว่าซั่นโอ้ติแม่นแม่นแต่ของข่อยหลายอยู่ของข่อยน่ะหลายอยู่เออ เพื่อนๆเข้ามาให้กำลังใจข่อยหลายอยู่แต่ละมื้อข่อยขึ้นน่ะขอบคุณทุก love ทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะอ่าขออภัยเด้อจะจะเป็นนั่นแบบเอ่อสั่นดึดๆดัดๆจังซี้ล่ะ <laughs> อันมันมันรถรถมันโยกเนาะข่อยข่อยตั้งมันก็บ่อยู่แล้วมันก็รถโยกเนาะนี่เดะเออนี่เออมันก็เป็นนำอันดวงตานั่นแหละนึกเออข่อยไปหาเจ้าดวงตาสวรรค์ก็คือมีอยู่ว่ะของข่อยบ่มีเดะมีแต่เพื่อน เพื่อนมาเท่าใดก็คือเท่านั้นเลย อืมอยู่ห้ากิโลมาอาทิตย์แล้วโอ้อ้าวเขายังบ่ทันประมวลให้ที่แรกของข่อยก็เป็น ที่แรกน่ะแล้ววันนี้ก็ขึ้นตามลำดับนั่นล่ะเออขึ้นตามลำดับขอบคุณหลายๆไอ้หนึ่งยอดวิวหลักพันอยู่สั่นนั่นสวัสดีค่ะ คุณเจ๊พร คุณพรพะคุณเจ๊พร คุณพรพัทลุงกินเที่ยวพี่หนึ่งขามาสั่นเน็ตข่อยมุนยาขับไว้หลายเน็ตเล่นบอไว้หลายเน็ตเล่นบอเน็ตแล่นบ่ทันมาสั่นเน็ตแล่นบ่ทันมาสั่นมันเป็นมาสองมื้อแล้วไอ้หนึ่งอยู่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 เงินละเงินละพวกอ่าพี่นงนาถยินดีต้อนรับพี่นงนาถด้วยนะคะ เน็ตบ้านยังหมุน เลยว่าซั่นแม่นอยู่ไอ้หนึ่งเน็ตบ้านก็หมุนเมื่อวานนี่ข่อยขึ้นชั่วโมงเดียว อืม เลิฟโฮกจากพี่นงนาถนะคะ เน็ตประเทศไทยแมนอันนี้เน็ตเน็ตมือถือ เมื่อวานนี่เน็ตบ้านข่อยหมุนอยู่ติ้วติ้วอยู่ อ่ะ พี่ไก่พี่ไก่นะคะ ไปเที่ยวไหนมาสั่นไปรับลูกจ้ะอ่ายายไก่ ไปรับลูกสาว ลูกสาวมาจากไต้หวันก็เลยพากันไปรับเขาสิลงเครื่องเอ่อสี่โมงเช้านะก็เลยพากันเอ่อขับรถคอยเล่นไปสนอกช่วงนี้ยายไก่บ่ค่อยได้ขึ้น อะไรจ้าว่าสันโอ้ตี้เดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะยายไก่นงนาดนะคะ อ่ายายไก่ยายไก่ทักทายเด้อสวัสดีจ้าจากอ่าลูกหมูหวานนะคะ เออขึ้นได้สิบนาทีหนึ่งน่ะเนี่ยหมุนอยู่ติ้วติ้วอยู่เน็ตก็ได้ โอ้ยสวัสดีทุกบ้านค่ะวสันจากคุณพี่ไก่นงนาดนะคะ เอ่อขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า อืม โอ้จ้ามาจากไต้หวันเลยเหรอวะสันแม่นเพิ่นไปอยู่หลายปีแล้ว พี่ไก่ ลูกสาวน่ะไปอยู่เป็นหกเจ็ดปีแล้วเพิ่นมาพัก เพิ่นมาพักแล้วก็มาพักแค่สามสามอาทิตย์นี่ล่ะ เขาก็กลับไปอีกลามายากยากงานเนาะเขาไปทำงาน อืม ลูกสาวกับลูกเขย ไปหลายปีแล้ว ไปจนน้องมาตั้งไงแล้ว ไปแต่มาตั้งน้อยๆอยู่ ค่ะขอบคุณมากมายนะคะ ขอให้เดินทางปลอดภัย จ้าว่าสันเก่งมากเลยว่าสัน อืม ครอบครัวนี่เป็นครอบครัวไป หาหาเงินเมียงนอกตัวยายไก่ <laughs> แต่ข่อยพุ่นละ <laughs> ขอบคุณหกล้านดวงตาหกล้านดวงใจนะคะ อยู่กับสาวออนกับบ่าวหนวดนะคะ อยากเห็นบ่าวหนวดว่ายายไก่ บ่าวหนวด บ่าวหนวดจริงจังให้เด้ ไหนเห็นบ่ บ่าวหนวดคน รอ <laughs> พี่พรพี่พรเห็นบ่าวหนวดบ่ <laughs> ตัวจริงเสียงจริง เออมันย้อนแสง มันย้อนแสงมันก็เลยแบบบ่ดีปานใดจังซี้นะ เออ <laughs> คุยได้เลย หมู่บ้านกับหัวใจกอดๆนะคะ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ อยู่บนรถเนาะ อยู่บนรถ เราก็แบบยาก อืม ย้อนแสง <laughs> เท่าใดห้าสิบสี่บ่จากปากทางมันน่ะเห็นเขาเขียนไว้เนาะห้าสิบสี่กิโล ห้าสิบสี่กิโลเขาก็แบบเดินทางขึ้นขึ้นมาทางทิศตะวันออกมันก็เลยย้อนแสงนะคะ <laughs> ไปแล้วบ่ายหนึ่ง โอ้หาจังได้สิบสามนาทียายยายบอก <chuckles>
ฮอดอุดรก็บ่ฮอดชั่วโมง
ตัวย้อนแสงมาหน้าข่อยก็ย้อนคือกันล่ะพู้นแหล้ว <chuckles> อยู่ในรถอันนั้นลูกชายลูกชาย <chuckles> ใส่ผ้าปิดปาก <chuckles> อันเดบ่าวหนวดบ่าวหนวดเป็นพลขับ <chuckles> ย้อนแสง
ไปนอกไปเวียงล่ะเหรอ ไปบ่
นี่
หุ่นใหญ่ๆสิบบปึ๊บ
<chuckles> บานๆของข่อยนี่พี่น้อง <chuckles> ว่าเบิ่งหน้าบานๆของข่อยนี่มันมันย้อนแสงไหมมันเหลียวบ่เห็นคอมบอกคอมเมนต์นี่ยังเหลียวบ่เห็นเลย เออ เดินทางอยู่จ้าเดินทางอยู่อืมบ่แม่นคนขับดอกคนขับ อันนี้ก็ลงน้ำก็ได้เด้อเพิ่น
อิหยัง
อันเจ้าบ่แสงตาบ่
โอ้ย ลบหัวแล้วเนาะ
หกล้านดวงตาหกล้านดวงใจนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะอืม <chuckles> เอากดสติกเกอร์ให้นะ
อ่าแม่โบ
เอากดสติกเกอร์นะบอก
เน็ตฟรีเน็ตมาแล้ว
บ่มาเน็ตบ่มา
มาแล้วโมเน็ตหมุนมันก็บ่ขึ้นชั่วโมงอ้าวกดมาเลย น้องมาตังกดมาเลย
กดรัวๆไปเลย
อยู่ใต้หั่นน่ะอยู่ตรงอันนั้นนะลูก อยู่ตรงข้างล่างอ่ะเดี๋ยวแม่จะบอกนะหมุนหมดทั้งสามเครื่องเงือดไหลายสวัสดีทักทายทุกบ้านทุกช่องนะคะ หมุนหมดทั้งสามบ้าน โอ้เงือดไหลายสวัสดีค่ะ ออนกัญญารัตน์ยินดีต้อนรับออนกัญญารัตน์ด้วยนะคะ ออนกัญญารัตน์กลับมา เน็ตบ่ดี นี่ล่ะ มันได้ขึ้นละ อืม มันบ่ทันได้ฮอดยี่สิบ จอดฟังอยู่จ้าว่าซั่น ขอบคุณหลายๆพี่น้องนาดขอบคุณหลายๆ <laughs> มาจนนั่นจะเข้าอุดรแล้ว ได้ยินแต่เสียงพี่ไก่ทำงานว่าซั่นขอบคุณหลายๆ <laughs> อันเอาไปทั้งนั้นมันเป็นย้อนแสงก็เลยเอามาใส่หน้าเจ้าของ ขึ้นอยู่ข้างบนรถเน็ตบ่ดีเลย พี่พี่อยู่ว่าซั่นเพิ่นว่า พี่น้องนาดอืม ตามหาตามเก็บหลักกิโลไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยมื้อนี้มาเก็บทางอุดร <laughs> มาเก็บทางอุดรซุมื้อเก็บอยู่บ้านผือ <laughs> เก็บอยู่บ้านผือเฮาเฮาเริ่มต้นใหม่เนาะพี่ไก่เนาะมันก็ยากแน่เนาะเออ เริ่มต้นใหม่ก็ยากแน่ยากแล้ว
ยาไปยังรักไป
ทำแล้วมีความสุข
ไม่ได้หักหลังไป
อืม
นั่งไปไหม
อ้าวพี่พรก็ยังอยู่นำอยู่เนาะขอบคุณหลายๆค่ะพี่พรทำแล้วมีความสุขทำแล้วสนุกสนานเราก็ทำไปนะคะ
นโยจะมา นั่งกับนโยไหม
อืมเพิ่นเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ดได้แหละเนาะค่ะเนาะ
ฉันนั่งมานะก็เขามาสองคัน
<laughs> อันช่องนี่สาวอ่อนกับบ่าวหนวดนี่คือจะทำแบบ อ่าบ้านๆนะพี่พรเอ่อทำแบบบ้านๆ
แล้วนายอยู่ไหน
ชีวิตบ้านๆบ่ต้องเอาเสียงหยังมาใส่
นโยรอรับ รอเราอยู่สนามบิน
เออคือบ้านนั่นน่ะโอ้ย
รอเราสนามบิน
จัก หยังต่อหยังข่อยเอาโน่นนี่มาใส่ถูกปิด เออ ปิดสี่รอบห้ารอบแล้วแหม
อืม
เออ เดี๋ยวนี้ก็ปิดอยู่ปิดเสียงนะโอ้เน็ตนี่เป็นไห้อีหลีเนาะอืมไห้ไห้คักอยู่ในรถเนาะ
อ๋อก็เตะบ่อย
เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งสี่ร้อยกว่าบาท <chuckles> สี่ร้อยกว่าบาทโอ้ยเงิดหลายเอาโบ้โทรหาอ้ายเด้อเอามึงแม่สิต่อให้
อะไรเนาะ
อ้ายมันหั้นตั่วสิอ้ายใดมันก็มีอ้ายผู้เดียวตั่ว
ไม่จ๋าเมื่อกี้นะ
เดี๋ยวต่อให้คิดฮอดมันบ่ได้โทรหามันจักเที่ยแต่ผัดมา
มันเฮ็ดงานบ่
สร้างโทรโลดมันสิโทรกาแล้วคุณเอคุณเอ บ่มาว่าสิมาว่าซั่นคุณเอข่อยเมากาแฟ <laughs> เน็ตข่อยก็โอ้ยขี้ร้ายหลาย <laughs> ขอบคุณหลายๆที่มานั่งเฝ้ากัน
วันอาทิตย์เฮ็ดงานอยู่บ่
ทุกวันทุกมื้อ
โล
มาบ่
สิมาอยู่บ่
เอา
เดี๋ยวนี้แหละ
คือเว้าเงินหลายนะอาดีซาสวัสดีพี่อ่อนว่า
งานอยู่บ่
เฮ็ดงานบ่
ซั่น อันเตือนใจแม่นบ่
เฮ็ดงานอยู่บ่
แม่นเตือนใจแม่นบ่
หาหาเฮ็ด
อดีศักดิ์นะสวัสดีไอ้หนวดว่าซั่นหั่นเด้ไอ้หนวดกำลังขับรถ <laughs> แม่นเตือนใจว่าอดิศักดิ์
มา บ่
เออ ไปสมได้ไปสามขวด โอ้ย มือวันนิ่งเลยตันใจเบิ่งเด้อ
มันก็มาพร้อมเขา
เออ เนี่ยวันนิ่งไปไหนกันนะซัน
ฮะ
ไปสนามบินอุดรเตือนใจ ขึ้นเพราะนั่นซื้อดอกเพราะว่าเน็ตบ่ดีซะเหลือเกิน
ไป
เออ ขอบคุณหลาย ๆ ที่เขามาเติมกำลังใจให้ คือหมุนแค่เน็ตว่าซั่นหมุนตลอด สิลงอยู่เออให้ได้ครึ่งชั่วโมงกันบ่ได้ดอก มันขึ้นบ่ได้ มันเน็ตบ่ดีแหมเน็ตไม่ดีเลย
เออ
<laughs>
ที่ว่าแต่งานของเรา
เน็ตบ่ดีบ่ได้ดอก สิได้ลงละโอ้ยเงิดหลาย หมุนอยู่ติ้วติ้วอยู่อ้าวโอเคฮะเงิดหลาย มาอีกแล้วบัดเนี่ย ไปไปมามาอยู่นั่นล่ะ ไปส่งลูกชายติ อืม ไปรับลูกสาว ไอ้เตือนใจ ไปรับเป็นแม่น้องมาตั้งแม่น้องมาตั้งอั่นมาแต่ไต้หวันเลยจะไปรับเพิ่นเพิ่นมาพัก อืมเพิ่นมาฮอดมันกรุงเทพแต่เมื่อคืนนี่พู้นน่ะ แล้วจะนั่งจากกันสุวรรณภูมิมาอั่นมาอุดรเนี่ย จะจะฮอดแล้วเนี่ยฮอดประมาณสามโมงกว่าๆนี่แหละไปหาสี่โมงนี่แหละเพิ่นจะลงเครื่องเออ <laughs> เลยเลยไลฟ์สดนำทางว่าซั่นมื้อวานนี่ก็หมุนอยู่ติ้วๆอยู่มื้อนี้ขึ้นแบบเน็ต เน็ตมือถือยังหมุนอีกอยู่เบิ่งดูล่ะ อืม <chuckles>
ย่านกินบนทันย่านมันเชานะกระลำเดี๋ยวก่อนเอาไหนนะ
โอ๊ย มันบ่เป็นหยังดอก เอาใส่อันนั้นไว้ มัน มันบ่แม่นผักตลาด
มัดมัดถุงแน่นๆมัด
อืม เอาไปสามหัวหนึ่งมันสิกินบ่ทัน
มัดถุงแน่นๆไว้
มันสุกแซ่บนะ
บ่
แซ่บ
โอ้
ปีเวลา
กินกับหยังบัดนี้
ต้มแล้วก็แค่ต้มต้มจืดใส่ดูกหมูอย่างนี้นะ
โอ้ อัน อัน อันที่พักแคลปีนั่นบ่
แล้วก็จะไป
อ๋อ
กะหล่ำ
เซ็นทรัล
กะหล่ำก็เฮ็ดแถวปีก็เฮ็ด
เออเซ็นทรัลก็เห็น
วันน่าจะไปทะเล
จักแม่นมักกินเนาะ
เอ้าไปทะเลจังไหนยังแม่บ่
จอดทำกับข้าวเด้อว่าซั้น
พากูไป
จ้า เดี๋ยวเอื้อยก็ลงดอกเพราะว่ามันอันนั้น
วันเสาร์ค่อยไปเสาร์อาทิตย์ค่อยไปโอ้สอบอยู่นะ
ขอบคุณหลายๆเตือนใจ
สอบเสร็จยัง
ขอบคุณมากมายนะคะ
สอบสอบได้ไหม
เดี๋ยวเข้าในเมืองแล้วมันสิเป็นจั่งใดลองเบิ่งอีกก่อน ตอนนี้จะเข้าในเมืองอะ
เขาจะเฉลย
โอ้ดอกอะไรนี่ก็งามแต่โบนะสีม่วง
อืม
อยากได้พันหนึ่ง
กำลังเลย
เขาจะเฉลยวันที่ยี่สิบเจ็ด
นะ
มีนาคมก็จะประกาศ
ประกาศแล้วก็ปิด
เอ้า อีบ่ไปหาบ่มื้อนี้
ไปมาอยู่มา
โอ้
โอ้เฉพาะคนมามา
โอ้ เออ เพิ่นบ่มีเงิน
ถึงเร็วจังเลย
<laughs>
ก็ขึ้นมาความมันผู้สาวแต่ว่าพ่อผู้สาวมากันบ่ยินบ่ให้ผู้สาวพามาตัวบัดนี้
ลางานก็ได้ เขาทำงาน
หยุดแต่วันเสาร์วันอาทิตย์บ่ อืม
จบสามมัน
มีอยู่บ่เงินซา อุ๊ย แบงค์ห้าสิบ
ดีเอาขึ้นมาไลฟ์กันนะ
มีอยู่มีอยู่ อืม ซื้อเป็นไรใส่รถเหรอ เต่าคลองนา ยินดีต้อนรับสวัสดีเจ้าบ้านรอบห้องเด้อว่าซั่น ขอบคุณหลายๆน้องเต่าคลองนา เออ ขอบคุณมากมายนะคะ สวยมากค่ะว่าซั่น สวยไปหมดใช่ไหมเต่าเต่าคลองนาสวยไปหมดแม่นบ่
อืม เออเออ
<laughs> สวยตามผู้เฒ่าล่ะติ
เออข้าง
<laughs>
เอาดังไฟก็ได้บ่เออ
อืม ขอบคุณหลายๆเต่าคลองนา
เออ
อันมื้อนี้เข้า เข้าในเมืองเข้าอุดร
เขาบ่จับหมดเขาโทรรณรงค์บ่ให้ดังไฟ
ก็เลยไล่ไล่ตามทาง ตามถนน บัดนี้หัน หันหน้าไปทางนั้นนั่นบ่ได้มันแดด เดี๋ยวจะหันไปทางนั้นให้เบิ่งดอกจริงๆนะคะว่าซั่น อุ๊ย อยู่นานๆนะคะ อืม อุ๊ย เอาหมายเลขบัญชีมา เดี๋ยวโอนให้ <laughs> ว่าไปขอบคุณหลายๆ น้องเต่าของนา <laughs> มา มาบ้านน่ะ มาบ้านสาวอ่อนกับบ่าวหนวด
อืม
ไอ้ ไอ้ ไอ้ม่วนเด้อ อืม เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะคะ เออ นี่ไงบ่าวหนวดนะเห็นไหมเนี่ยเต่า โอ้โอ้เต่าเต่าคลองนาเคยเห็นแล้วบ่าวหนวดน่ะเคยเห็นแล้วเออไอ้หนึ่งไอ้หนึ่งเจ้าเห็นแต่บ่าวหนวดนั่นล่ะนั่นเห็นบ่อ่าพี่อดิศักดิ์ว่าซั่นอ่าจากเต่าคลองนานะคะเพิ่นค้าทำกับข้าวอ่าอดิศักดิ์นะขอบคุณมากมายนะคะขอบคุณทุก
หอม
love ทุกไลค์นะคะสิบเอ็ดล้านดวงตาแปดล้านดวงใจนะคะข่อยบ่เคยเห็นเราว่าซั่นเอาเบิ่งถ้าแม่พุ่นเห็นบ่เพิ่นกึ่งอยู่พุ่นเพิ่นขับรถเลยเห็นบ่เออนี่คือบ่าวหนวดกับสาวออนนะคะเต่าเต่าคลองนาอย่าเพิ่งไปนะ <laughs> มาดูก่อนรจนากับเงาะป่า <laughs> ตัวจริงขอเสียงพี่บ่าวนิดนึงว่าสั่นเอาไอ้ไอ้หนวดสวัสดีแม่สวัสดีทุกคนสวัสดีจ้ะสวัสดีครับจ้ะ
อันใด ก็
บอกเรายิ้มแน่เงาะป่าเนอะสัตว์ไอ้หนึ่งว่ายิ้มแน่
แล้วเครื่องของลุงจะปรุงอ่ะ
เนี่ย
อ่า <laughs> เพิ่นอายเต้าน้องเต้าเพิ่นอาย
สี่โมงกว่า
เพิ่นเพิ่นบ่กล้าไอ้ชั่วสิได้แต่ละคลิปเราเด้อ
สี่โมงเลย สี่โมงเช้า
เออเว้ากันอยู่เลย
กลับบ้าน
<laughs> อันเตือนใจเอื้อยไปเห็นนั่นไอ้จ้อยมื้อเช้านี่เอื้อยโอ้ยเนาะซั่นดอกแต่มามาแก่นมันคือไอ้หนวด
เริ่มเมื่อไหร่
อืมยิ้มไว้ดอกกันยิ้มแล้วโลกดับโลด
<laughs> ได้ยินไหมเต่าเออคุณเตือนใจครับจากไอ้หนึ่งนะคะเออเต่าคลองนาได้ยินไหมแมนไอ้จ้อยว่า <laughs> ว่าแมนไอ้จ้อยว่าซั่นเอาอีหลีนะ <coughs> โอ้ยแต่ยังหัวเนาะขับรถไปสมาธิค่ะว่าซั่น <laughs> ใช่เขาเขาไม่สนเราหรอกอืมเขาไม่สนเราหรอกเขาจะเป็นคนจริงจัง
ไม่เที่ยง
เออ <laughs> จะเว้าหนึ่งให้ฟังเริ่ม
ไม่อย่างนั้นก็
ซื้อรถคันนี้ล่ะซื้อไอ้สี่ประตูคันนี้ล่ะเพิ่นบ่เคยขับรถเป็นนะเนี่ยอันไอ้หนวดน่ะเราบ่เคยขับรถเป็นอันเราก็เลยไปหัดขับเนาะหัดขับซื้อแล้วก็ไปขับเลยขับได้ยี่สิบวันไปสอบใบขับขี่สอบใบขับขี่ได้เลยแหมไอ้หนึ่ง <laughs> ทุกคนไปนะบักซี่รอบหารอบแม้แต่ไอ้หนวดไปได้รอบแรกเลยเบิ่งนู่นล่ะเออคักหลายเพิ่นน่ะเพิ่นสิแบบนี้แหละแบบจริงจริงจังจริงใจจังซี่ล่ะเออคนขับรถบอกว่าม่วนดีจ้ามีคนคุยให้ฟังว่าซั่นเพิ่นสิเพิ่นสิว่าให้ข้อย <laughs> คุณยายไก่จ้ารอบห้องนะคะว่าซั่นอ่าจากเต่าคลองนานะคะเออว่าเออยี่สิบมื้อเออเราบ่เคยเลยเด้เราบ่เคยมีบ่พวกข่อยบ่เคยมีรถเด้
เราได้ขับนะที่บอกเลย